จักรยานยนต์ทางเรียบ รายการ AP Honda Academy ภายใต้โครงการ Honda Race to the Dream สนามที่ 5 มีแข่งขันกัน 2 race ที่ Thailand Circuit นครชัยศรีเซตแรกคือ race แรกครับ ปรากฏว่าเป็นน้องออสติน ธนฉัตรประทุมทอง นักบิดวัย 10 ปีนะครับ รถหมายเลข 8 ก็คว้าแชมป์ไปครอง ส่วน race ที่ 2 เป็นน้องกัน หรือว่าพัชรกรทองเกิดหลวง รถหมายเลข 4 ก็คว้าแชมป์ไปครองในสนามที่ 2 นะครับทำให้คะแนนสะสมผ่านไปแล้ว 5 race ครับ น้องกันยังนำจ่าฝูงที่ 75 คะแนนตามด้วยน้องจิมมี่ หรือว่าบูรพาวันมูล อยู่ที่ 2 มี 68 แต้มอันดับ 3 เป็นน้องคลาสดี หรือว่าพิชยางกูลอินจักรมี 42 คะแนนนะครับ โดยสนามต่อไปแข่งขันกันวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายนนี้ที่ Thailand Circuit นครชัยศรีเช่นเดิมนะครับ เป็นวงการแข่งขัน 2 ล้อดาวรุ่งอะคาเดมี่ของ AP Honda นะครับ